สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ เช้านี้เนาะโอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แสงแดดอ่อนลำไรนะ เดี๋ยววันนี้พี่นาก็ จะพาไปพี่น้องนะ เดินชมต้นไม้เนาะ เจริญเติบโตกันไปถึงไหนแล้วนะ ต้นไม้พี่นาเนาะนี่มุมนี้เป็นมุมที่พี่นาแบบว่าห่วงมากๆอีกหนึ่งมุมนะ เป็นไม้ดอกนะคะแล้วก็อ่าเป็นไม้ประดับไม้ยืนต้นอะไรก็ไม่รู้ล่ะพี่นาปลูกเอาไว้แล้วก็ขึ้นเองเนาะ ไม่ยอมให้ใครมาโค่นด้วยนู่นโอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ อยู่ติดกับรีสอร์ทนกหงส์หยกนะคะ เนี่ยโอ้โหดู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  ดูทองอุไรจ้าโอ้โหทองอุไรอ่ะเป็นพวงเลยค่ะทองอุไรเป็นพวงเลยโน่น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  ว้าวทองอุไรสวยงามมากเลย อุดมสมบูรณ์เนาะหน้าฝนนะเนาะ เดี๋ยวหน้าแล้งก็ต้องแบบว่าคอยรดน้ำกันอยู่เนาะงั้นก็จะเหี่ยวแห้งหมด เนี่ยนะคะอันเนี้ยเขาขึ้นเองทั้งหมดแหละค่ะ เนี่ยดูพริกของพี่นาดิ ขนาดเก็บกินไปแล้วนะคะมันเยอะอ่ะอืมแล้วก็ออกดอก ออกดอกตามมาเลยนะเพราะว่าพี่นาทำสาวให้เขาตลอดเลยนะคะพอกิ่งแห้งกิ่ง แก่พี่นาก็จะตัดนะคะ ตัดแต่งให้สวยงามเนี่ยเขาก็ออกดอกมาอีกแล้วนะคะ รุ่นรุ่นแรกยังกินไม่หมดเลยนะคะเก็บแดงๆไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านพี่นาก็ กินพริกกันไม่เก่งอยู่แล้วนะคะก็ปลูกไว้ประดับสวนเนาะขึ้นเองบ้างปลูกเองบ้างนะคะ ฉำชาต้นนี้ก็สวยมากเลยค่ะ เนี่ยฉำชาขึ้นเองค่ะโอ้โห แล้วฉำชาเป็นไม้ที่เอ่อใหญ่โตมากเลยนะ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะอนาคตเนาะเนี่ยดูดินะเขาขึ้นเองนะคะพี่นานำฝักเขามาให้แพะกินนะคะ เขาก็ขึ้นเต็มไร่เต็มสวนเลยค่ะนู่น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 สวยงามนะคะสวยงามมากเลยนู่น ทองอุไรนะ สวยจริงๆค่ะ โอ้ยชอบมุมนี้มากๆเลยข้างล่างก็จะเป็นสระน้อยนะคะเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูสระน้อยเนี่ยดูสิดูทองอุไรของพี่นาเดี๋ยวโอ้โห ออกดอกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยสวยมากๆอ่ะ สวยมากๆเลยค่ะดูนนดูข้างบนข้างบน หอมหอมค่ะ ขยายให้ดู <laughs> ข้างล่างก็จะเป็นสระนะ สระเอาไว้แบบ กักเก็บน้ำฝนนะ พอฝนไม่ตกเขาก็จะแห้งนะคะ แห้งแล้วนะคะเนี่ย แห้งแล้วก็มีแต่ผักบุ้งเนาะรอดบ้างไม่รอดบ้างนะคะ เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวสะพาน หัวสะพานก็แก็บเดี๋ยวต้องทำใหม่แล้วค่ะ นี่พี่นาจะให้ดูอ่ะเออให้ดูทองอุไรอ่ะเออสวยมากเลยค่ะเนี่ย ดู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  หอม หอมอ่ะหอมอ่ะเอ๊ะ หอมจริงๆเลยนะคะทองอุไรสำหรับทองอุไรเนาะ ตอนนี้เขาแบบว่าโอ้โห ดอกสวยมากอะค่ะ โน่นโน่นโน่นไม่ต้องไปไหนแล้วดูอยู่ต้นเดียวนะคะ ความจริงแล้วนะพี่นาก็ ปลูกทองอุไรทั่วไร่ทั่วสวนเลยนะคะเพราะพี่นาเป็นคนที่ชอบทองอุไรมากๆเลยนะคะ พี่นาก็ปลูกไว้นะ เขาก็ขึ้นต้นเล็กต้นน้อยนะพี่นาก็ อ่านำไปปลูกทั่วเลยค่ะเดี๋ยวนะเวลาเขามีดอกนะในไร่ในสวนของพี่นาก็จะเหลืองอลามไปหมดเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วนะ อยู่ใกล้ๆอ่า บ้านนกหงหยกนะกับบ้านนกกระทาว้ยตกว้ายจวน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 มัวแต่ถ่ายกล้อง มัวแต่ถ่ายวิดีโอวิดแล้วไหมล่ะ วิดตกสะพานแล้วไหมล่ะนี่ อันนี้ก็คือลำไยนะคะ สวยงามมากเลยลำไยพี่นาจะให้ดูนะคะหน่อกล้วยของพี่นาเนาะ เออพี่นาไม่ต้องไปหาซื้อหน่อกล้วยที่ไหนเลยนะเดี๋ยวพี่นาอ่ากล้วยนะคะเขาอยู่อย่างมากก็ จะเอาไว้อย่างมากก็สามต้นนะสามต้นสามหน่อห้ามเกินนะคะนี่ดูสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูกล้วยพี่นา อวบขนาดไหนจ้าดูดูดูนี่ ดูดินี่มีไหมหนึ่งต้นสองต้นอันนี้ อ่าได้กินเครือไปแล้วนะคะอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกของเขาขึ้นมาใหม่นะ พี่นาก็จะเอาไว้แค่สามหน่อนะคะ ส่วนที่ขึ้นมานี่นะเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูเนี่ยโตแล้วเดี๋ยวพี่นาก็จะย้ายไปปลูกที่อื่นนะคะนี่หนึ่งหน่อ สองหน่อนะคะสองหน่อนะ สามหน่อนะคะ สามหน่อ เดี๋ยวจะให้ดูหน่อที่สี่พี่นานำไปปลูกตรงไหนนะคะ แดดมาแล้วแดดมาแล้ว แดดมาแล้วจ้าเดี๋ยวพี่นาก็จะไปนำลูกเป็ดออกมา รับแสงแดดนะคะ โอ้ยแดดมาแล้วแดดแรงมากเลยค่ะ โอ้สวยจัง เดี๋ยวไปดูนะพี่นานำกล้วยไปปลูกตรงไหนนะคะพี่นาขุดไปปลูกแล้วค่ะ นี่จ้านี่พี่นาปลูก ปลูกกล้วยตรงนี้นะคะนี่ปลูกกล้วยปลูกมะละกอตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ที่แบบว่าว่างอยู่นะคะนี่ พี่นาก็นำหน่อกล้วยที่เขาขึ้นเองนะนะคะ มาปลูกตรงนี้นะคะนี่เป็นอยู่แล้วค่ะ และอันนี้พี่นาก็ ตัดนะตัดไอ้อะไรนะมะลินะคะมะลิ มะลิร้อยมะลัยนะคะหอมหอมริมรั้วนะคะเอามาปักชำนะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นต้นใหม่เนาะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะปักชำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น เล็บคุดเนาะ เขาแตกต้นเยอะแยะพี่นาก็เลยหักกิ่งเขาให้แพะกินนะเหลือก้านนี่ก็เอามาปักเนี่ยก็ขึ้นใหม่แล้วค่ะเนี่ยปักชำเล็บคุดนะคะอันนี้มะละกอขึ้นเองนะคะนี่เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการปักชำ อ่าคะน้าเม็กซิโกหรือว่าผักชายาเนาะ เนี่ยพี่นาก็ นำก้านเขาไปผัดนะคะแล้วก็ เอาก้านแก่ๆก็มาปักเห็นไหมคะเป็นแถวเลยนะคะเนี่ยพี่นาก็นี้ อ่าอันนี้นะคะอันนี้อันนี้ก็คือ รางจืดนะคะรางจืด รางจืดแบบว่าเขาเลื้อยขึ้นบนต้นหม่อนนะคะตัดหม่อนไปให้แพะนะคะก็ตัดเอารางจืดออกมาด้วยนะพี่นาก็เลยนำเขามาปักนี่นะ เป็นแล้วค่ะรางจืดก็เป็นแล้วนะคะเป็นง่ายมากเลยนะ โอ้สารพัดที่พี่นาจะแบบว่าปักชำเนาะ ตัดอะไรเนี่ยไม่มีการทิ้งค่ะ เสียดายเขานี่ ต้นนี้นะภูใบฉีกเนาะ ภูใบฉีกภูใบแฉกนะ พี่นาแบบว่าตัดแต่งเขาก็เอา ก้านมาปักเนี่ยฮะเป็นแล้วค่ะนี่ แตกยอดเป็นแล้วค่ะ มะละกอค่ะมะละกอขึ้นเองนะคะ ตรงนี้นะพี่นาจะบอกว่าตรงเนี้ย เป็นที่ที่เอ่อ เห็ดโคนชอบขึ้นมากๆเลยนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นปลวกนะคะเนี่ย เห็ดโคนก็จะขึ้นเต็มเลยนะปีนี้ก็ได้เก็บกินไปแล้วเนาะ เนาะพามาชมต้นไม้เนาะ พี่นาจะให้ดูแม่เป็ดนะเนี่ยแม่เป็ดสองตัวเนาะ ที่พี่นานำลูกเขาไปเลี้ยงนะคะเนี่ยเขาอยู่ทางนี้เขาก็ออกมากินอาหารออกมาอาบน้ำนะคะแต่งเนื้อแต่งตัวนะบำรุงตัวเองนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะไข่นะคะเขาก็จะไข่เขาก็จะมีลูกให้พี่นาอีกคอกหนึ่งถ้าสมมุติว่านะเราปล่อยลูกเป็ดอยู่กับแม่เขานะคะ แม่ก็พะเนาพะนออยู่กับลูกเป็ดนะ อ่ากกกันอะไรกันเนาะตามภาษาแม่ลูกนะเขาก็ยังไม่ไข่นะคะ แต่จุดประสงค์ของพี่นาไม่ใช่แบบนั้นหรอกก็คือเขาเอาไว้ตรงเนี้ยไม่ได้ค่ะมันไม่ใช่เป็นห้องรั้วรอบขอบชิดนะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นงูสิงนะหรือว่าแมวก็สามารถเข้ามาได้นะมันไม่ใช่เป็นห้องอนุบาลนะคะ มันเป็นเล้าเป็ดธรรมดาเนาะ ก็เลยไม่สามารถที่จะเอาไว้ได้นะคะ ก็เลยต้องเอาไปเลี้ยงเองนะคะ ก็เลยได้สองต่อเลยนะ มีลูกไวด้วย เนาะ จ้า เนี่ย พามาชมค่ะ พามาชมตั้งหน่อยนานแล้วนะ ไม่ได้พาเข้ามาในสวนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบาหลีของพี่นาเนาะ นำเสนอมากเลยค่ะ บาหลีชอบชอบค่ะ ชมบรรยากาศสักเล็กน้อยนะคะ นี่ปักชำไปทั่ว นี่บาหลีของพี่นา พี่นาก็นำมาปักตรงนี้นะคะ ตัดยอดไม่ได้ค่ะ พี่นาไม่ทิ้งให้เสียประโยชน์เนาะ เพราะว่าเขาขายพี่นามาแพงมากเลยนะ อืม ซื้อมาสองกระถาง สามร้อยกว่าบาทนะ อันนี้พี่นาก็รู้วิธีแล้วก็ปักชำเอง อันนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะ ซื้อมาเหมือนกัน ซื้อมานะคะ แต่ก่อนนี้เขาจะแบบเลื้อยขึ้นต้นไม้เยอะเลยนะคะ สูงมาก แล้วตอนหลังตัดต้นไม้นะ ก็เลย พังลงมาหมดเลยนะ ก็เลยเหลือแค่นี้ ก็เลยนำมาปลูกต่อ ชื่อเพราะมากค่ะ แต่พี่นาจือลืมชื่อนะ เป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ลืมชื่อเหมือนกัน ทำคลิปไปแล้วลืมชื่อนะเนี่ย ที่พี่นาย้ายมาจากหน้าบ้านนะมาปลูก ชื่อเรียกยากๆหน่อยนะคะ เนี่ย สูงละ ดอกก็จะเป็นเหมือนกับพืชตระกูลเหมือนก็แบบว่า ต้นประเภทต้นกล้วยนะคะ ดอกก็จะเป็นเครือสวยงามนะคะ พาชมต้นไม้เนาะ สบายตาสบายตาเนาะ นี่เนี่ย อันนี้ก็ภูใบแฉกนะคะ เนี่ยพี่นาก็นำมาเนี่ยเลื้อยแล้วค่ะ ดูดูดูโหเลื้อยไวมากเลยดูดิ นู่นนู่นนู่นเลื้อยขึ้นต้นไม้ไปแล้ว โอ้โหเขาเลื้อยจริงๆนะเนี่ย สมก็เป็นไม้เลื้อยจริงๆนะคะ สวยสวยงามมากเลยนะเนี่ย พี่นาก็ชอบค่ะ อย่าได้ตัดเลยนะคะ ตัดเมื่อไหร่จะต้องนำมาปลูกเมื่อนั้นนะ ไม่มีการทิ้งนะ อันนี้ไง ที่พี่นาบอกว่า เออเขาเป็นชงโค ชงโคเตี้ยหรือว่าส้มเสี้ยวอะไรประมาณนั้นก็คือเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะเนี่ย พี่นารู้จักชื่อก็ตอนที่เอ่อช่องของคุณรักป่าเนาะ เขาพาไปดูในในป่าเนาะพี่นาก็เลยรู้ว่าเขาชื่อว่าอ่าชงโคเตี้ยหรือว่า อ่าส้มเสี้ยวอะไรประมาณนั้น <laughs> พูดพูดถูกหรือเปล่านะ พูดผิดก็ขอโทษด้วย นั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นแหละ <laughs> สวยงาม มะฮอกกานีจะบอกว่าโอ้โห เป็นไม้ยืนต้นไม้เนื้อแข็งที่สามารถปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างได้นะดูเด้ โตมากแล้วสูงเกินพี่นาไปแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ก็ ฝนตกหยิมๆเนาะ ก็ธรรมดาของป่านะก็ต้องมียุงบ้างเนาะ ถ้าพี่นาจะมานั่งเล่นพี่นาก็จะนั่งในบ้านนะคะ บ้านน้อยบ้านสวนรีสอร์ทของพี่นาเนี่ยจะเป็นมุ้งลวดนะข้างในอ่ะยุงเข้าไม่ได้นะคะ นาก็จะชอบนั่งจิบกาแฟแล้วก็มองลอดหน้าต่างออกมา ชมบรรยากาศนะคะ เมื่อวานก็นี่นะคะ คลิปนี้จะบอกว่าสัพเพเหระนะพาชมต้นไม้บ้างอะไรบ้างเนาะเมื่อวานก็ตัดไม้ไผ่นะไปแยกกรงแพะ ออกจากกันนะเนี่ยก็ไม่ได้ไปซื้อไม้ที่ไหนนะก็เอาไม้ไผ่เนี่ยค่ะ ที่มันแก่ๆแล้วเนาะ สวยงามมากเลยนี่ให้ดูอีกหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็น บาหลีนะคะบาหลี พี่นาก็เหลือเกินเลยเนาะ ให้เขาเลื้อยขึ้นเสา เสาไม้ที่ค้ำสายไฟอยู่นะสายไฟ มาบ้านสวนรีสอร์ทนะบ้านสวนรีสอร์ทของพี่นาก็มีไฟด้วยนะมีไฟใช้ด้วยนะนี่ พี่นาก็ให้เลื้อยมันคงไม่เป็นไรอ่ะเออ เขาก็เลื้อยของเขาไปด้วยนะเห็นไหมเนี่ย อืมเป็นคนที่รักไม้เลื้อยมากเลยนะ ใครพูดขัดใจไม่ได้นะสำหรับไม้เลื้อยเนี่ยจะไม่ให้ปลูกจะไม่ให้เลื้อยขึ้นนู่นขึ้นนี่นะโอ้โห งอนค่ะ <laughs> รู้ตัว ชอบมากเลยค่ะอืมสวยอ่ะ อันนี้เฟิร์นขนนกเนาะพี่นาก็นำมาปลูกทั่วไปนะคะ ชมเพลินๆนะคะ ชมต้นไม้ล้วนๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพุทธนะคะ พุทธอะไรนะที่ชื่อภาษาเหนือพี่นาลืมละดอกสี ขาว พี่นามีหลายต้นเลยค่ะเนี่ยทีนี้พี่นาก็เลยเอากิ่งเขามาปักชำนะเขาก็เป็นตรงนี้อีก เอ๊ะพูดอะไรนะ ลืมอีกแล้วโอ้มันจะพูดทำไมเนี่ยลืมอีกแล้วอะพุทธพุทธซ้อนหอมหอมอะค่ะ อืม ชื่อเพราะมากเลยนะชื่อทางเหนือนี่แหละ จำไม่ได้อีกแล้ว ไผ่เนี่ยให้ความร่มเย็นดีมากเลยนะคะสำหรับเอ่อ ร่มไม้ชายไผ่นะคะแต่ว่าจะต้องเก็บกวาดทำความสะอาดให้ดีนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมอ่ะหน้าแล้งอ่ะใบไผ่ก็จะติดไฟง่ายที่สุดนะสำหรับเราที่อยู่ติดกับที่ของคนอื่นอยู่อยู่ติดกับทุ่งไร่ทุ่งนานะเวลาเขาจุดไฟลามมาเราต้องเก็บทำความสะอาดให้ดีเนาะ จะบอกว่าบ้านสวนของพี่นานี่แบบว่า ความสะอาดนี่ สุดยอดค่ะ จะต้องเก็บกวาดอย่างนี้ทุกเช้านะคะ ทุกเช้าบางทีก็จะมีรอบเย็นด้วยนะเนี่ย เอี่ยมไหมคะเอี่ยมไหม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพลูใบแฉกอีกแล้วนะพี่นาก็นำมาอีกแล้วเนาะ เรียกอีกแล้ว โอวัลตินเรียกอีกแล้วเนี่ยอันนี้ก็บาไอ เดฟนะคะเดฟ มีอ้อนอยู่ตัวเดียว อ้อนอ้อนอ้อนจริงๆถ้าไปอยู่ในบ้านถ้าไม่เป็นไรนะ ถ้าออกมาข้างนอกให้เห็นแล้วก็อ้อนอยู่นั่นแหละเดินเข้าไปหาเงียบกิ๊บ นี่จะให้ดูว่าช่วงนี้พี่นาก็ไม่ค่อยได้ตัดฟ้าทลายโจรแล้วนะคะต้องมาเลือกดูนะเพราะว่า เขาออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหม เขาออกดอกมีฝักที่จะแบบว่า ขยายพันธุ์ของเขาเองแล้วนะพี่นาก็เลยเวลาจะตัดพี่นาก็จะตัดยอดต้นอ่อนๆนะเนี่ยเวลาจะตัดพี่นาก็จะตัดยอดอ่อนๆแบบนี้นะไปให้พวกสมุนของพี่นากินเนาะแก้ไข้แก้หวัดแต่สำหรับที่ขึ้นเป็นดอกแบบนี้นะปล่อยเขาแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะ ขยายพันธุ์ด้วยตัวของเขาเองแล้วเนี่ย เอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลยคิดว่าพี่นาจะมาตัดต้นไม้ให้กิน กินไปแล้วลูกเอ้ย นี่ก็เป็นเฟื่องฟ้าใบด่างนะคะสวยไหมอ่ะเนี่ย เฟื่องฟ้าใบด่าง ดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะต้นเฟื่องฟ้าต้นนี้นะใบเขาจะสวยมากเลยนะเป็นใบด่างจ้ะพี่นาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ชักรำคาญเสียงแพะซะแล้วนะพี่นาไม่รำคาญแล้วพี่นากลัวพี่ๆน้องรำคาญอะ แต่ว่า อ่าถ้าเข้ามาบ้านสวนฟาร์มเนาะมองว่ามันเป็นอะไรที่อ่า ธรรมชาตินะ ทั้งเสียงนกเสียงเป็ดเสียงไก่เสียงแพะประมาณนี้อ่าอ่าก็จะมีความสุขนะคะ พี่นาไม่รำคาญนะพี่นาฟังได้ทั้งวัน <laughs> นี่จะบอกว่าพี่นา เปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะคะนี่ พี่นานำลูกกรงอ่าระเบียงตรงนี้ออกนะคะเนี่ย แล้วก็ทำให้โล่งๆนะเพราะว่าสะดวกกับการที่เราขึ้นไปนั่งเลย มันมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิมนะเนี่ย แล้วต้นไม้มาวางตรงนี้นะคะ ทำใหม่นะคะทำใหม่ จากการที่แต่ก่อนนี้เขาจะมีอ่า ระเบียงปิดตรงนี้ใช่ไหมคะเอาออกค่ะเอาออก แล้วก็ทำให้โล่งๆเนี่ยสำหรับที่จะขึ้นไปนั่งไปอะไรได้สะดวกสบายไม่ต้องไปขึ้นตรงโน้นนะ <laughs> ไปดีกว่า อ่ะชมชมตรงนี้หน่อย ชมต้นไม้หน่อย อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีเรือนนอกเรือนในนี่แหละจำไม่ได้นะคะ ชมต้นไม้เนาะอันนี้ก็จะเป็น บัวบกโขดความจริงพี่นาไม่ต้องไปเอาเข้ามาหรอก ในไร่ในสวนของพี่นาเยอะมากนะไม่ต้องไปขุดมาแล้วค่ะให้อยู่ในธรรมชาติสวยงามอันนี้ก็ทดลองขุดขึ้นมานะนี่สวยไหมสวยงามมากเลยเนาะ เออนี่อันนี้นะมีแต่หัว มีแต่หัวนะคะแล้วก็ขึ้น ต้นเลื้อยขึ้นนี่แล้วปึ๊บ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 นี่นะ นี่ต้นเลื้อยขึ้นไปอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกอันนี้ก็ไม่ได้ปลูกนะ <laughs> ฟ้าทลายโจรก็มาขึ้นในกระถางอีกนะ โอ้ จะบอกว่าเออเขา เป็นอะไรที่ต้นไม้ขึ้นง่ายมากเลยในไร่ในสวนของพี่นาแทบจะไม่ต้องปลูกอะค่ะเขาขึ้นเองค่ะ อ่ะอันนี้ให้ดูมะขามป้อมอีกสักหน่อยนะมะขามป้อมเนาะ พี่นามีสามต้นนะ เอฟ ซี นำมาให้พี่นาถึงถึงที่ฟาร์มเลยนะเอามาให้สี่ต้นนะคะ เออขอบคุณมากๆเลยค่ะคิดถึงคิดถึงหายเงียบเลยนะน้องเติ้ล ก็เขานำเอ่อ ต้นไม้มาให้พี่นาเยอะเลยรวมทั้งมะฮอกกานีอะไรด้วยนะเขามาให้เนาะแล้วก็มะขามป้อมนะ มะขามป้อมเนี่ยมาให้สี่ต้นนะคะ เหลือสามต้นค่ะ ตายไปสักหนึ่งต้นตายเพราะว่า เออ น้ำท่วมนะน้ำท่วมก็เลยย้ายมาแล้วก็มาตายนะนี่ งามมากๆเลยค่ะ ก็ ช่วงที่เอ่อมีโรคแบบนี้นะก็ไม่ได้ไปมาหาสู่กันนะสำหรับ เอฟ ซี เนาะ จริงๆแล้วนะ เอฟ ซี ก็มาหาพี่นา บ่อยๆแล้วก็หลายคนเหมือนกันนะสำหรับที่ฟาร์มนี้เนาะก็มาชมบรรยากาศมานั่งคุยกันอะไรประมาณนี้เนาะอย่างเด็กๆเขาก็มากับคุณพ่อคุณแม่เขาอะไรประมาณเนี้ย ก็นำต้นไม้มาให้พี่นาชอบต้นไม้ก็นำต้นไม้มาให้ไอ้โน่นมาให้ไอ้นี่มาให้เนาะก็ขอบคุณมากเลยสำหรับมิตรภาพดีๆที่มีให้กันเนาะ ค่ะเดี๋ยวโควิด เออ หายนะอะไรโรคอะไรหายไปนะ ก็คงจะได้ไปมาหาสู่กันอีกเนาะ สำหรับน้องเติ้ลเนาะดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะน้องเติ้ลเนาะ พี่นากะว่าถ้ามาหาพี่นาพี่นาจะให้นกกระทาน้องไปเลี้ยงบ้างนะ จ้ะ ได้พบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ โน่นแดดมาแล้วแดดลอดชายไผ่มาแล้วนะคะอันนั้นก็คือทุ่งนานะคะ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ